สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็หลังจากที่แล้วเราก็รีวิวขนมบังกลาเทศไป เนาะเออคลิปนี้มี เอฟ ซี มานั่งด้วย คุณแม่
ไม่เอาหัวยุ่งไม่เอาไม่สวย
คือ นับวันพันปีลูกถ่ายลูกถ่ายคลิปไม่ไม่สนใจ วันวันนี้ไงมีอาหารที่กินสนใจถามว่าอาหารมาจากไหน ก็ แม่ขาย คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวปานิปูรินะครับ ทุกคนเคยเห็นปานิปูริป้าที่เป็นลูกกลมๆของอินเดียที่เขาเจาะรูอ่ะเออหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นมาจากในเฟซใช่ไหมแล้วก็จะมีรีวิวแบบคนไม่ชอบเยอะอะแบบเหม็นฉุนน่ะทีนี้เรามีโอกาสกินปานิปูริสูตรบังกลาเทศอยากจะบอกว่าเฮ้ยกินง่ายอ่ะตัดเข้าโฆษณาเลยกันชุดละร้อยใครจะซื้อก็ทักมาแค่นั้นแหละ เราไปดูวิธีการทำกันก่อนฟิว ตัวแป้งปานิปูรินะครับ ก่อนทอดมันก็จะเป็นแป้งแผ่นๆแข็งๆแบบนี้เลย นี่เป็นประมาณนี้ พอทอดแล้วมันก็จะฟูขึ้นมานะฮะอันนี้ก็ต้องฝึกทอดไป สักนิดสักหน่อยแหละ เพราะว่ามันไม่ง่าย แล้วพอไหม้มันก็จะแข็งไม่อร่อยนะจ๊ะ แป้งตัวนี้เป็นแป้งที่ซื้อมาจากประเทศบังกลาเทศอ่ารสชาติมันจะต่างจากแป้งที่สั่งจาก Shopee นะ คือมันจะมีกลิ่นหอมเหมือนหอมนมอะไรเงี้ยขึ้นมาหน่อยหนึ่งนิดหนึ่งนิดเดียวแหละ แต่ว่าเออมันก็เป็นความต่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนเครื่องเคียงต่างๆ เราขอไม่บอกวิธีนะ เพราะว่าเป็นความลับทางธุรกิจ เอามาซับน้ำมันออกนะครับ ก็จะได้ finish ออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะมีตัวแป้งที่ทอดเสร็จแล้ว จะมีตัวมันบดที่ผสมเครื่องพึ่งเครื่องเทศผสมถั่วของเขา มีซอสน้ำมะขามที่ทำอย่างไรบนวันนี้เราไม่รู้จริงแล้วก็ซอสอะไรเขียวๆไม่รู้
เออก็ตัวแป้งก็จะทอดแบบนี้แบบนี้เลยนะครับทุกคนก็ วัตถุดิบเนี่ยที่ทำเมนูเนี้ยจะ import มาจากบังกลาเทศส่วนหนึ่ง แล้วก็ซื้อจากไทยด้วยส่วนหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามากินกันลูกแรก นี่แบบนี้เลย ก็วิธีการกินนะทุกคนเราก็จะเคาะไปแบบนี้ให้มันเป็นรูก่อน จะใช้นิ้วเคาะหรือใช้อะไรเคาะก็ได้นี่ตรงนี้ จากนั้นเราจะตักเจ้า ตัวอ่า มันตัวแป้งอะไรของเขาเนี่ย นะมาใส่ พวกเครื่องเคียงของเขาว่าเราขอเราไม่บอกสูตรนะทุกคนแบบว่ามันเป็นแบบความลับความลับทางธุรกิจ นะ ซอสมะขาม ไม่ฉุนไม่เหม็น feel แบบแป้งกรอบๆกินกับมันแล้วเป็นซอสเปรี้ยวๆอ่ะอธิบายไม่ถูก ตัวแป้งปานิปูริเนี่ยมันจะกรอบทุกคน ถ้าเกิดใครมันต้องฝึกทอดนะถ้าเกิดว่าทอดไม่เป็นไหม้ก็จะแข็งไปเลย คือเราเราไม่รู้มันทำมาจากอะไรบ้างนะ มันจะเป็นวัตถุดิบจากทางประเทศเขาด้วยแหละไอ้ไม่ไม่ได้ไม่รู้ว่า มันจะมีความกลิ่นพวกเครื่องต้นหอมอะไรนี้หน่อยนึง เป็นเหมือนมันเป็นเหมือนอธิบายไม่ถูกว่ะ มันอร่อยดี เจ้าน้ำมะขาม นะ เปรี้ยวแบบข้นๆหนืดหน่อย ออกเปรี้ยวๆหวานๆส่วนไอ้น้ำเขียวๆเนี่ย เป็นน้ำที่เวลาคนอื่นเขารีวิวกันเนี่ยเขาจะรีวิวไม่อร่อยแต่ว่า ไม่เหม็นนะมันไม่เหม็นแล้วมันก็ เป็นกลิ่นเปรี้ยวแต่รสชาติไม่ได้เปรี้ยวคนชอบรสชาติเปรี้ยวอะไรเงี้ยก็จะชอบหรือว่าคนที่แบบว่าปกติชอบกินมันบดหรือว่าเป็นอาหารแนวนี้ ก็น่าจะชอบนะครับ คือมันไม่ฉุนจริงๆเว้ยทุกคนคือเราไม่เคยกินแบบอินเดียนะแต่ว่าสูตรเนี้ยมันไม่ฉุนจริงๆ สุดๆ คือมันเป็นอาหารต่างชาติที่ รสชาติแบบคนไทยกิน เพราะว่า คือตอนแรกทำตามต้นฉบับเลยนะ รสชาติไหนไม่อรุ่งไม่อร่อยตัดหมด <laughs> วัตถุดิบไหนฉุนตัดหมดก็เลยได้ออกมาเป็นสูตรนี้นะครับ ไอเนี้ยแม่ฉันขายนะจะบอกให้แม่ฉันขายชุดละร้อยเองนะมีสิบสามลูกอะชุดละร้อยกับเครื่องเคียงสามอย่างส่งในตัวเมืองประจวบ มาอีกแล้ว ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยากเข้ามา รีวิวของกินแปลกๆแบบนี้ก็ คอมเมนต์นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ